อ่ะยัง
ไปเล่กันต่อค่ะนี่อันนี้เป็นเรื่องราวของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ ครับ
ในคณะมนุษยศาสตร์นะคะ เข้ารวมกับสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าผลักดันการเคลื่อนไหวทางสังคมเพื่อลดการบริโภคการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับ
ป้องกันนักดื่มน้ำไม่ในพื้นที่ของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธาตรีคำแห้งคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และก็นายธีระวัชรปราณีค่ะ ผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าหรือว่าซ่อคอโล เข้าได้รวมลงนามในบันทึกความร่วมมือค่ะหรือว่า MOU ทางวิชาการ เพื่อรวมกันพัฒนาประชาคมเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคใต้ตอนบน และก็รวมสร้างพื้นที่ชุมชนต้นแบบนะคะเพื่อที่ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้การศึกษาข้อมูลของนักศึกษาและประชาชนทั่วไปค่ะ
ครับผมโดยการ MOU ในครั้งนี้นะครับเป็นการผลักดันสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางสังคมนะครับผ่านเครือข่ายประชาคมงดเหล้าในพื้นที่นะครับเพื่อลดการบริโภคเครื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ป้องกันนักดื่มน้ำไม่นะครับนะเก่าเขาไม่ได้ป้องกันนะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับดำเนินการลักจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับหรือว่าสสสนั่นเองนะครับและมีสำนักงาน เครือข่ายองค์กรงดเหล้านะครับหรือว่าสคลนะครับเป็นตัวกลางในการประสานงาน
ค่ะ
โดยมีบุคลากรของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับรวมพัฒนานุ่นเสริมและก็ประเมินผลการดำเนินงานของโครงการครับ
ค่ะโครงการนี้ก็มีกันสี่ภารกิจด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะก็คือพัฒนาและติดตามประเมินผลโครงการประชาคมงดเหล้าเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบน
ครับ
แล้วก็โครงการภารกิจที่สองเป็นพัฒนาทักษะเสริมศักยภาพประชาคมงดเหล้าจังหวัดและแกนนำชุมชนค่ะแล้วก็มีการติดตามรวมไปถึงการเขียนหนังสือสรุปบทเรียนนะคะการเรียนรู้เรื่องราวจากพื้นที่กับแกนนำประชาคมจังหวัดที่ว่าเขามีบทบาทเด่นๆรวมไปถึงภารกิจสุดท้ายเป็นการพัฒนาเพื่อที่จะพัฒนางานวิชาการชุมชนยกระดับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
ครับ